Reuters CEO ของ Microstratgy ชี้ Apple อาจลงทุนใน Bitcoin ด้วยกลยุทธ์นี้ ในระหว่างการให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับนาย Dan Weiskopf หัวหน้านักวิเคราะห์ของ ETFThinkTank นาย Michael Saylor CEO ของ Microstratgy ได้พูดถึงศักยภาพของ Apple NASDAQ:AAPL ในการเป็นธนาคารที่ใหญ่ที่สุดและทำกำไรได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติด้วยการใช้กลยุทธ์ของ Bitcoin แม้ว่าปัจจุบัน Apple จะยังไม่ได้มีการออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนใน Bitcoin แต่ในปี 2019 นาง Jennifer Bailey รองประธานของ Apple Pay ได้กล่าวอ้างว่า Apple กำลังจับตาดูคริปโตเคอเรนซีอยู่ห่างๆเนื่องจากความน่าสนใจและศักยภาพในระยะยาวของมันในระหว่างการให้สัมภาษณ์เซเลอร์ได้อธิบายถึงแนวความคิดของเขาว่า Apple นั้นจะสามารถยอมรับ Bitcoin ได้อย่างไรโดยเซเลอร์มองว่าในอนาคตบริษัทที่มีเงินทุนเป็นจำนวนมหาศาลจะสามารถแก้ปัญหาต่างๆได้โดยการซื้อ Bitcoin หาก Apple Google NASDAQ GOOGL และ Facebook ซื้อ Bitcoin เพื่อใช้เป็นงบดุลของบริษัทพวกเขาจะสามารถปรับปรุงธุรกิจได้หากเอลซัลวาดอร์ คิวบาตุรกีญี่ปุ่นรัสเซียสหรัฐอเมริกาอังกฤษหรือฝรั่งเศสซื้อ Bitcoin พวกเขาก็จะสามารถแก้ไขปัญหางบดุลของประเทศได้เช่นเดียวกันนี่ถือเป็นอีกหนึ่งแนวคิดที่น่าสนใจ เมื่อเรามองดูอัตราการยอมรับคริปโตของการวิจัยล่าสุดที่พบว่าจำนวนผู้ใช้คริปโตทั่วโลกเพิ่มขึ้นเกือบ2เท่าจาก100ล้านคนในเดือนมกราคม 2021 มาเป็น221ล้านคนในเดือนมิถุนายน 2021 พร้อมกันนี้เซเลอร์ยังกล่าวด้วยว่า iCloud สามารถทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยความสะดวกในด้านการชำระเงินในอนาคตได้ตอนนี้มีอะไรอยู่ใน iCloud วิดีโอภาพถ่ายของคุณ เอกสารและข้อมูลการสื่อสารของคุณและอะไรที่ไม่ได้อยู่ใน iCloud ตอนนี้เงินของคุณ กดอ่านข่าว CEO ของ Microstratgy ชี้ Apple อาจลงทุนใน Bitcoin ด้วยกลยุทธ์นี้ต่อที่ Siamblockchain